สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง Google Colab Google Colab คืออะไร ชื่อเต็มคือ Google Colaboratory เป็นบริการ Software as a Service SaaS ของ Google โดยมีโฮสต์โปรแกรมเป็น Jupyter Notebook บนคลาวด์จาก Google นะครับผม แล้วก็ Google Colab สามารถใช้สร้างโน้ตบุ๊กเพื่อเขียนโปรแกรม Python ได้ฟรีๆ แถมยังมี จี พี ยู และ จี พี ยู ให้ได้ใช้งานฟรีอีก
สำหรับเครื่องมือใน Google Colab นะครับ อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการรัน ซึ่งการรันเนี่ยเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้จะเป็นการรันบนคลาวด์โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆเลยครับ โดยถ้าหากคอมเราช้าเนี่ย เราก็สามารถใช้ จี พี ยู ที่ Google นะครับ ให้ใช้ฟรีได้นะครับ โดยการกดที่ Runtime ครับ แล้วก็เปลี่ยนประเภทของ Runtime แล้วก็เลือกตัวเลือกเป็น จี พี ยู ครับ ต่อมาเนี่ยการเพิ่ม shell นะครับ จะมี สอง ส่วนหลักๆ คือการเพิ่ม shell ที่เป็นโค้ด แล้วก็ shell ที่เป็นข้อความ ซึ่ง shell ที่เป็นโค้ดก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน shell ที่เป็นข้อความเนี่ย เราก็จะสร้างขึ้นมาแล้วเราก็สามารถพิมพ์อะไรลงไปก็ได้ แล้วก็เราสามารถตั้งให้เป็นหัวข้อหลัก ซึ่งเราสามารถพับเก็บได้นะครับทำให้เรากลับมาย้อนดูหรือว่าย้อนอ่านที่เราเคยเขียนไปเนี่ยง่ายขึ้นครับ ส่วนเมื่อเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถคัดลอกไปยัง Google Drive ได้เลยนะครับ ส่วนถัดไปนะครับจะเป็นส่วนของการแชร์นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านนี้ ซึ่งหากเรากดแล้วเนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับ ระหว่างการที่เราเอา Gmail ของเพื่อนนะครับ มาใส่หรือว่า Gmail ของเพื่อนร่วมงาน หรือสมาชิกเนี่ยให้ช่วยกันทำได้ หรือว่าจะกดเป็นการรับลิงก์แล้วก็แชร์ต่อให้เพื่อนทำได้นะครับ ซึ่งรองรับการทำได้หลายคนในครั้งเดียวกันนะครับ ส่วนเครื่องมือต่อมานะครับ จะเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนคำ ซึ่งเราสามารถค้นหาคำหรือว่าตัวแปรอะไรที่เราเขียนผิด แล้วเราก็แก้ได้นะครับ ภายในครั้งเดียวเลยนะครับ แล้วก็อีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ จะเป็นข้อมูลโค้ด ซึ่งข้อมูลโค้ดก็คือการค้นหาโค้ดที่เราต้องการ หรือว่าอาจจะเป็นประเภท หรืออาจจะหาเป็นตัวอย่างนะครับ มาใช้ในการช่วยเราเขียนโค้ดได้ครับ
ผมก็มาอยู่ในส่วนของการวิธีใช้งานนะครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องเครื่องมือต่างๆมานะครับ โดยใน Google Colab นะครับ มีวิธีใช้งานดังนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยก็มีเซลล์นะครับ เป็น code cell กับ text cell นะครับ เป็นตัวข้อความ ก็สามารถเขียนได้ปกตินะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเพิ่มขนาดให้มันเป็นหัวข้อนะครับ ส่วนต่อมาก็คือเป็นตัว code cell นะครับ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นตัวใส่โค้ดนะครับ ที่สามารถรันโค้ดได้นะครับ กดตรงนี้เพื่อการรันนะครับหลังจากเขียนโค้ดเสร็จแล้ว โค้ดที่เขียนอันนี้จะเป็น Python นะครับ ซึ่งเมื่อเรากดรันนะครับ จะสังเกตตรงนี้มันขึ้นว่ากำลังเชื่อมต่อนะครับ อันนี้เขาจะเชื่อมต่อไปยังตัวแรมของตัวตัว Google Colab เขาเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้อ่ะสามารถรันรันบนแรมเขาได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะรันโค้ดอะไรที่มันอ่าเยอะๆเนี่ยครับ เราสามารถเลือกเป็น จี พี ยู ของเราเองได้นะครับนะฮะเราสามารถเลือกได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมขอเอายกตัวอย่างไปแค่นี้พอนะครับ โอเคครับ ก็สองส่วนจะมีแค่นี้ครับ แล้วก็ส่วนที่แนะนำต่อไปก็จะเป็นเรื่องนี้ฮะ ค้นหาและแทนที่ครับ มันสามารถค้นหาคำครับ แล้วก็แทนที่คำได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวเป็นโค้ดอันนี้นะฮะ อ่าปึ๊บ สมมติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนคำว่า turtle light นะครับ เราก็ search ไปที่ครับผม มันก็กำลังหาให้นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นว่า อ่ะ turtle light อยู่ตรงไหนบ้าง เราสามารถแทนได้ครับ แทนเป็น อ่ะ turtle ธรรมดาครับผม ก็จะเปลี่ยนนะอันนี้ก็ปุ๊บเปลี่ยนได้ฮะ กดเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะจาก turtle light ก็จะกลายเป็น turtle ทั้งหมดนะครับ ตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมาครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลโค้ดครับ บางทีเราอาจจะนึกอะไรไม่ออกครับผม เราสามารถใช้ตัวนี้ในการช่วยได้ครับ บางทีมันก็มีโค้ดที่เป็นตัวอย่างให้เราดูได้อยู่นะครับ อย่างอันนี้เป็น Camera Capture ครับ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นขึ้นมาเลยฮะ กดปุ๊บก็จะเข้ามาเลย หรือจะดูตัวอย่างอาจจะฝั่งนี้เอาก็ได้นะครับ การใช้งานหลักๆก็มีประมาณนี้ครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันสามารถบันทึกได้นะครับ บันทึกลงในไดรฟ์ตัวเองก็ได้ หรือว่าจะลงคอมได้ครับผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยนะครับ
นะครับ ต่อไปก็คือ เราจะมาลองรันโค้ด Python นะครับ บนตัวของ Google Colab นะครับ ก็คลิกเพิ่มโค้ดเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ปุ่มรันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าที่เขียนเนี่ยคือการโชว์รูปภาพนะครับ โดยใช้ OpenCV นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ import ตรงนี้เราสามารถเรียกใช้ library ต่างๆ ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งเอาเองครับ ก็มีความสะดวกรวดเร็วในการเรียนรู้แล้วก็ในการทำเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ